สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ เปิดบ้านThaiPBS เรามาที่สำนักรับฟังและการมีส่วนร่วม และเป็นที่ทำงานของสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการนะคะ เพราะว่าพลังขับเคลื่อนที่สำคัญอย่างหนึ่งนั้นก็มาจากกลุ่มผู้ชมและผู้ฟังในการช่วยพัฒนาช่วยคิดช่วยตัดสินใจ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำให้ThaiPBS ทำหน้าที่สื่อสาธารณะได้อย่างสมบูรณ์นะคะ และเพราะว่าเสียงของผู้ชมและผู้ฟังนั้นมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง เราจึงมีกลไกในการรับฟังเสียงทุกเสียงอย่างเท่าเทียมมากที่สุดค่ะ นั่นก็เพื่อให้เกิดการพัฒนาทั้งงานหน้าจอและหลังจอของThaiPBS ค่ะ และหนึ่งในกลไกหลักที่ทำงานควบคู่กับThaiPBS ในการจัดกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของผู้ชมและผู้ฟังในวงกว้างจากทั่วภูมิภาค นั่นก็คือสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการ ซึ่งเป็นตัวแทนภาคประชาชนที่คอยแนะนำติชม และเสนอความคิดเห็นต่อการทำงานของสื่อสาธารณะให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนค่ะ โดยสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการมาจากการคัดเลือกตัวแทนประชาชนในแต่ละภูมิภาค และตัวแทนจากองค์กรภาคพลเมืองที่เป็นกลุ่มเฉพาะค่ะ ที่ผ่านมาเสียงสะท้อนจากผู้ชมต่อการทำงานของThaiPBS จากเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั่วประเทศนั้น ได้ถูกนำเสนอต่อคณะกรรมการนโยบาย และคณะกรรมการบริหารของThaiPBS ในงานสมัชชาสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการระดับชาติ ซึ่งมีการจัดงานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ และในงานนี้ข้อมูลความคิดเห็นทั้งหมดที่ถูกรวบรวมยังได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างเครือข่ายเพื่อนสื่อสาธารณะ ผู้ผลิต ผู้บริหาร และผู้ปฏิบัติงานของสสท.อีกด้วยค่ะ ประชาชนเพื่อนสื่อสาธารณะทุกคนเป็นเจ้าของสื่อสาธารณะแห่งนี้ มีบทบาทและมีศักยภาพในการรับชม รับฟัง และสะท้อนการทำงาน ทั้งหน้าจอและหลังจอของThaiPBS เปิดบ้านThaiPBS จะพาไปฟังเสียงของประชาชนเพื่อนสื่อสาธารณะในงานสมัชชาชาติที่สะท้อนการทำงานในประเด็นต่างๆอย่างน่าสนใจค่ะ
ในฐานะของเพื่อนของสื่อสาธารณะนะครับในการเป็นผู้ชมผู้ฟังที่ดีนะครับในความคิดเห็นของผมก็คือเลือกชมรายการที่มีสาระแล้วก็เป็นกลางแล้วก็ใช้สติสัมปชัญญะของเราในการพิจารณาถึงข้อมูลข่าวสารหรือว่าตัวสารคดีหรือตัวเนื้อหานะครับแล้ว ควรจะมี feedback กลับไปให้รายการหรือเนื้อหานั้นว่าเราคิดเห็นยังไงมีข้อเสนอแนะว่าดีหรือไม่ดียังไงเพื่อเป็นการพัฒนา รายการหรือว่าเนื้อหาสาระนะครับ
หนูชอบรายการเด็กอาร์ตเพราะรายการเด็กอาร์ตเป็น รายการที่ เกี่ยวกับทำงานประดิษฐ์งานศิลปะค่ะ ก็สามารถนำไปใช้ในการเรียนได้
ประเด็นสำคัญที่สุดที่ สื่อสาธารณะเนี่ยต้องทำแล้วก็ต้องดำเนินการให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ก็คือผมอยากผมยังใช้คำว่าการเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงสื่อนั้นๆเนี่ยให้มันหลากหลาย คนหูหนวกก็ฟังรู้เรื่องเพราะมีภาษามือใช่ไหม คนตาบอดได้ดูเรื่องราวเนื้อหาแล้วก็เข้าใจสิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่ สื่อสาธารณะต้องคำนึงถึงมากที่สุด
อยากให้เพิ่มเติม ทางด้าน เกี่ยวกับคนพิการนะคะณตอนนี้คือที่มีรายการเกี่ยวกับคนพิการจริงๆก็คือรายการยิ้มสู้ใช่ไหมคะ ก็เวลานิดนึงแต่ว่าอยากให้เพิ่มเวลา
อยากให้ ThaiPBS เป็นช่องหนึ่งที่เจาะลึกลงไปแล้วก็ติดตามจนสรุปผลได้นะคะ คือนำเสนอข่าวแค่ชั่วชั่วครู่น่ะ มันมัน แป๊บเดียวแล้วก็หายไปใช่ไหมคะ เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
เวลาเราดูหน้าจอเนี่ยอาจจะมีการปรับผังทุกๆสี่เดือนก็ตาม มันก็ไม่ได้แปลว่าการปรับผังนั้นเกิดขึ้นจากการรับฟังความเห็น ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกรรมการนโยบายหรือกรรมการบริหารตรงต้องชี้แจงเป็นระยะนะครับว่าเปลี่ยนแปลงผังรายการแต่ละครั้งแต่ละช่วงเนี่ยเป็นเพราะว่าได้ฟังความเห็นมาจากประชาชน หรือว่าเพื่อนสื่อสาธารณะอย่างไร
กระบวนการมีส่วนร่วมของสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการนั้นถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากนะคะ ต่อการสร้างสรรค์และพัฒนาคุณภาพของสื่อสาธารณะแห่งนี้ค่ะ ทางการพัฒนาคุณภาพของรายการ รูปแบบรายการ รวมไปถึงการที่จะช่วยตอบโจทย์ให้กับคนส่วนใหญ่ในสังคมค่ะ
โดยบทบาทหน้าที่ของสภาผู้ชมผู้ฟังรายการเนี่ยมันก็มีหน้าที่หลักก็คือว่าจัดกระบวนการรับฟังความเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราจัดกระบวนการก็คือหนึ่งเพื่อนำไปสู่การเผยแพร่ขยายความสำคัญของสื่อสาธารณะ อันนี้เป็นสำคัญอันแรก อันที่สองก็คือว่าคนจะรู้สึก ถึงหน้าที่ของตัวเองที่จะต้องดูแลและก็พัฒนาสื่อสาธารณะ บทบาทที่สองก็คือว่าเราต้องขยายเครือข่ายด้วย ขยายเครือข่ายเพื่อนสื่อสาธารณะที่กระจายอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราจัดกระบวนการรับฟังความเห็นเนี่ยเราจะได้สองส่วนแล้ว ส่วนที่สามที่จะได้มาก็คือว่าข้อเสนอที่จะนำมาสู่การพัฒนาหน้าจอ อันนี้เป็นกฎหมายที่เขียนไว้ ว่าสภาผู้ชมต้องนำประมวลข้อมูลความคิดเห็นของเพื่อนสื่อสาธารณะนำเสนอต่อกรรมการนโยบายนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพัฒนาหน้าจอ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่จะต้องมานำรับรองประชามติข้อเสนอเชิงนโยบายที่เกิดจากเวทีรับฟังความเห็นทั่วประเทศครับ
เสียงของประชาชนที่ส่งเข้ามายังสื่อสาธารณะเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนการทำงานของเราค่ะ ดังนั้นการพัฒนาศักยภาพผู้ชมและผู้ฟังรายการของเรานั้นก็เป็นอีกบทบาทของสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการ ThaiPBS ที่ต้องการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการรับชมข่าวและรายการต่างๆเพื่อให้ผู้ชมเข้าถึงและรู้เท่าทันสื่ออย่างแท้จริงค่ะ
ผู้ชมผู้ฟังเนี่ยสามารถพัฒนาศักยภาพในการมีส่วนร่วมได้ก่อนนะคะ โดยการเริ่มต้นที่เวลาดูหรือพบเห็นรายการที่มันมีอะไรที่ต้องปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไข ก็สามารถส่งกลับมาได้ที่ ThaiPBS นะคะ หรือว่าจะผ่านกระบวนผ่านกระบวนการของเวทีรับฟังก็ได้ อันนั้นของการมีส่วนร่วม ส่วนเรื่องของการดูสื่อนะคะผู้ชมผู้ฟังต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพยกระดับการเป็นผู้ชมจากธรรมดาให้เป็นผู้ชมที่มีทักษะให้มากขึ้นนะคะ โดยวิธีการก็คือว่าเรามีหลักคิดง่ายๆให้ผู้ชมผู้ฟังว่าเวลาที่เราจะบอกว่าสื่อดีเนี่ยดียังไงนะคะ อาจจะเช่นว่าสื่อนี้ดีอาจจะดีเรื่องของระบบคิด มีแง่คิดที่ดีมีคติสอนใจ หรือว่าสื่อนี้ดีเพราะว่ามีคุณธรรมจริยธรรม หรือในข้อที่เราจะบอกว่าสื่อนี้ไม่ดี และสื่อนี้ไม่ดีอย่างไรล่ะนะคะ สื่อไม่ดีเช่น สื่อนี้อาจจะมีความรุนแรงนะคะก็ไม่เหมาะสมสำหรับเด็ก หรือว่าสื่อนี้ไม่เหมาะสมเรื่องของเพศนะคะ มีฉากเลิฟซีนเยอะ อันนี้เป็นสื่อที่ไม่ดีไม่เหมาะสมที่จะให้เด็กดู ผลดีที่ ThaiPBS จะได้ก็คือว่าคุณ ThaiPBS จะได้ผู้ชมที่มีประสิทธิภาพและมีศักยภาพในการเป็นผู้ชมผู้ฟังที่สะท้อนความคิดเห็นกลับมา เพราะว่าสมมุติว่าถ้าพี่ดูสื่อเป็นใช่ไหมคะ พี่อ่านสื่อออก พี่จะบอกได้เลยว่าณวันนี้เนี่ยรายการของ ThaiPBS มีรายการอะไรบ้างที่ดี และให้คุณค่าที่ตอบโจทย์สื่อสาธารณะของประเทศไทยใช่ไหมคะ เช่นรายการนี้นำเสนอข่าวต่างประเทศให้พี่รู้ว่าณขณะนี้แล้วต่างประเทศมีอะไรบ้าง พี่ก็จะบอกได้ว่ารายการนี้เนี่ยส่งเสริมความเท่าทันให้พี่ในด้านสังคมโลก เพราะพี่รู้ข่าวทางด้านของต่างประเทศ หรือว่ารายการนี้ให้พี่รู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่น พี่ก็จะบอกว่ารายการนี้ส่งเสริมความหลากหลายให้พี่มีความหลากหลายเกิดขึ้นนะคะได้เห็นมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้ชมมีศักยภาพทั้งตัวผู้ชมเองได้ประโยชน์ ทางสถานี ThaiPBS เองได้ประโยชน์ เราเองก็จะบอกเขาได้ถูกต้องตรงประเด็นนะคะ ศักยภาพของผู้ชมผู้ฟังก็จะเพิ่มพูนมากขึ้น
ความคิดเห็นของผู้ชมและผู้ฟังรายการของ ThaiPBS จากทั่วภูมิภาคนะคะ ได้ถูกรวบรวมและนำมาสังเคราะห์ข้อมูลค่ะ ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญ เพราะว่าเราอยากจะได้ข้อมูลที่มีความเที่ยงตรงชัดเจน แล้วก็มีคุณภาพนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งต่อไปยังคณะกรรมการนโยบาย และคณะกรรมการบริหารของ ThaiPBS เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาสสทต่อไปค่ะ
ในการรวบรวมความคิดเห็นของประชาชนนะครับ แล้วก็ซึ่งมันมีการ เสนอมาทั้งปีนะครับไม่ใช่เฉพาะเวทีนี้เวทีเดียวนะครับทางสภาเองเนี่ยจริงๆเรามีกลไกในการรับฟังความคิดเห็นอยู่แล้วนะครับคือกลไกปกติกลไกปกตินี่คือกลไกของการจัดเวทีกลไกที่สองเนี่ยคือกลไกจากการรับฟังความคิดเห็นจากแบบสอบถามกลไกที่สามเนี่ยเราเปิดรับช่องทางผ่านทางอีเมลผ่านทางโทรศัพท์ซึ่งสามารถโทรเข้ามาที่ศูนย์ของสภาผู้ชมได้นะครับอันนี้เป็นกลไกเป็นช่องทางที่เราทำทั้งปีอยู่แล้วแต่นี้ส่วนที่สองเนี่ยการทำให้ข้อมูลพวกนี้ มีน้ำหนักนะครับทำให้ข้อมูลพวกนี้มีความน่าเชื่อถือที่จะมาเสนอต่อ กรรมการนโยบายและกรรมการบริหารรวมถึงผู้ผลิตอิสระได้นั้นเนี่ยคือทางเราเองเนี่ยใช้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมารวบรวมนะครับรวบรวมให้เห็นถึงแนวโน้มแนวโน้มทิศทางโดยใช้หลักทางวิชาการซึ่งทางเราเองเนี่ยไม่ได้ใช้เพียงความคิดเห็นเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเรามีคณะวิชาการนะครับคณะวิชาการบวกกับนักวิชาการนะครับซึ่งเป็นนักวิชาการโดยตรงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสื่อสาธารณะและก็นิเทศศาสตร์เนี่ยคอยดูแล้วก็คอยพัฒนาประเด็นตรงนี้ก่อนก่อนนะครับจากนั้นเมื่อข้อมูลตรงนี้ได้มาปุ๊บเนี่ยเราเอาข้อมูลที่ได้มาเข้าสู่เวทีสมัชชาซึ่งเวทีสมัชชาเนี่ยเป็นเหมือนกับเวทีที่ใช้ในการ ตบประเด็นนะครับตบประเด็นแล้วก็คอยเรียกว่าเป็นการรับรองว่าสิ่งที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมันจริงไม่จริงอย่างไรแล้วก็ช่วยกันพัฒนาประเด็นตรงนี้ก่อนที่จะนำเสนอสู่กรรมการนโยบายกรรมการบริหารและก็ผู้ผลิตครับผม
ท่านผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดทิศทางของสื่อสาธารณะแห่งนี้ได้เช่นเดียวกัน ศูนย์เพื่อน ThaiPBS ทางอีเมล feedback at thaipbs dot or dot th ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง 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 ทางโทรสารหมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด สี่ หรือส่งจดหมายมาที่ตู้ปนห้าเก้า ปนฝเสนานิคม กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สอง ในการรับฟังความเห็นของสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตลอดปีที่ผ่านมา มีการสรุปความคิดเห็นว่าอย่างไร รวมถึง ThaiPBS ได้นำแนวทางต่างๆที่มีการเสนอเข้ามา มาปรับปรุงทิศทางการทำงานของ ThaiPBS อย่างไร พรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
ThaiPBS เนี่ยจะเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมของชุมชนเนาะของคนในชุมชนของประชาชนทีวีสาธารณะเนี่ยเป็นทีวีของทุกคนใช่ไหมคะแล้วก็ในความคิดของทุกๆความคิดเนี่ยจะ จะมีความสำคัญทางทางช่องก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วทั้งในจอหรือนอกจอเนี่ยเราก็สามารถเป็นสื่อได้เนาะถ้าว่าเรารู้จักบทบาทของตัวเอง